หลบหลบครับลุดหลบไป
อ้าว
วันนี้พี่ชายเขาไม่อยู่ด้วย
นี่ก็ได้
โอ้โหนี่สองผมสาวป่านปุยมาด้วยนะ
ครับ
ครับผมสวัสดีจ้าเขาบอกว่าอัลบั้มชุดนี้เนี่ยเหมือนให้เครื่องสายเนี่ยพูดคุยกับเสียงร้องเพลง
ใช่ค่ะคือระหว่างที่รุทหรือว่าแก้มเพลงที่เราไปเล่นเนี่ยเราก็เป็นเครื่องดนตรีก็จะโต้ตอบแต่โต้ตอบด้วยเสียงเพลง
อ๋อกินข้าวยังคะอย่างเงี้ยนะ เป็นยังไงบ้างยากไหมกับการมา featuring กับสองศิลปินในอัลบั้มนี้
ก็จริงๆแล้วสำหรับแก้มแล้วก็รุทเนี่ยทาง VTO ก็เคยร่วมงานกันมาก่อนตั้งแต่อัลบั้ม Miracle นะคะก็เพลงใบไม้ใช่ไหมแล้วก็อีกเพลงหนึ่งคือผู้ชายในสายฝนใช่ไหมคะ ก็เคยได้ยินกันแล้วก็ถือว่าแบบคุ้นเคยกันดีคราวนี้เราก็รู้แล้วว่า character ของแต่ละคนเป็นยังไงเราก็ได้ใส่เรียกว่าทำนองเครื่องสายที่เข้ากับ character ของคนคนนั้น
เรียกว่าพี่น้องสามคนนี้เก่งจริงวันนี้พี่เป้ไม่มาพี่เป้ไปอินเตอร์เดียนะฮะพี่เป้ไปอินเตอร์เดียก็เลยไม่สามารถจะมาร่วมงานนี้ได้นะฮะฝากน้องสาวมาสองคนแทนเดี๋ยวพี่เป็นพี่ชายให้เองโอเคนะเอาล่ะช่วงนี้นะฮะขอเชิญพี่สื่อมวลชนนะครับผมนะฮะถ่ายรูปกับศิลปินจาก Voice of Love กันเลยนะครับผมนะฮะ วันนี้ เป็นวันเปิดอัลบั้มนะครับอย่าลืม ตัวเธอ นี่มีจำหน่ายแล้วซื้อในงานมีลายเซ็นด้วยจำนวนจำกัดมีลายเซ็นครบทุกคนจำนวนจำกัดรีบไปซื้อซะหมดหรือยังนะยังไม่หมดนะฮะยังไม่หมดนะครับผมเอาละครับ เอ้าแล้วก็ยังมีคนหนึ่งก็คือน้องน้ำชานะครับซึ่งวันนี้ติดงานไม่สามารถมาร่วมพูดคุยกับเราได้ในวันนี้นะฮะกับเพลงของเธอนะครับก็คือเพลงใจฉันไม่ใช่ของเธอนะครับผมเอาล่ะตอนนี้เป๊กจ๊ะในฐานะที่เป็นศิลปินหน้าใหม่แต่หน้าเก่านะครับอยากให้ฝาก <laughs> อัลบั้ม Voice of Love กับท่านผู้ชมหน่อยครับ
โอเคครับก็อัลบั้มนี้นะครับก็เป็นการรวมตัวของนักร้องนะครับทั้ง10คนนะครับถึงไหม10คนนะครับ ก็มีเพลงนะครับหลายสไตล์
<laughs> นี่นับเอาบนเวทีนะเนี่ย <laughs> 8 คน8
11คนเหรอ
คนกับอีกหนึ่งกลุ่มศิลปิน
ครับผมก็มีเพลงหลายสไตล์นะครับให้ทุกคนได้ลองฟังกันนะครับก็ หลากหลายอารมณ์คิดว่าทุกคนต้องชอบกันแน่ๆนะครับไงก็ลองไปหาซื้อกันฟังดูนะครับ
ครับผมและนี่คือศิลปินจากอัลบั้ม Voice of Love มาเราถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันหน่อยดีกว่าถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันหน่อยดีกว่านะ นะครับผม มาด้านหน้านิดนึงมาด้านหน้านิดนึง กล้องไม้พลึบครับกล้องไม้พลึบครับ มาด้านหน้ามีนักข่าวสมัครเล่นด้วยนะครับ <laughs> แม่กล้องใหญ่กว่านักข่าวจริงอีกนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะตกงานแล้วนะจากคุณบอยนะ <laughs> ตกเวทีก่อนเลยดีกว่า นี่นะครับ เอาละครับผมวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณนะครับผมศิลปินและนักร้องทุกท่านนะครับจากอัลบั้ม Voice of Love เอาละครับอ้าวโอ้โหดอกไม้ช่อใหญ่มากน้องฟุ๊กปลาบปลื้มแทนน้องจริง เอากรี๊ดส่งหน่อยเลย เอาละครับเชิญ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 ครับ